สวัสดีครับผมปอนครับ
สวัสดีครับโอครับ
กิฟค่ะ
อยู่กับพวกเรา สาม คนอีกครั้งนึงผมกับช่อง IPOND TV นะครับผมนี่ก็จะเป็น Reaction กับ เอ็ม วี เพลง Jackpot
ครับผม
จากเจ็ดสาววง โฟร์ อีฟ นั่นเองในที่สุดก็ได้
ใช่แล้ว
comeback กลับมาเป็นซิงเกิลใหม่อีกแล้วและจากก่อนหน้า
ครับ
อือหือ
นี้ได้เพลงล่าสุดที่เราทำไปคือเพลงอ่า
บาชาปะ
อืมบาชา
เบาชา
อ่ะ
ซึ่งเพลงนั้นก็คือแบบโหมีความอินเตอร์สูง
ใช่
ครับ
เมโลดี้ติดหูเลยแล้วเพลงนี้สาวๆคือกลับมากับเพลงที่ชื่อว่า
อืม
Jackpot เนี่ยแค่ชื่อเพลงนี้ก็พร้อมฟาดแล้วนะ
ต้องบอกว่าปีเนี้ยมีเพลงให้ฟังทุกเดือน
อืม ใช่
comeback ทุกเดือน
<laughs> ทุกเดือน
<laughs> เกาะเลยถ้าเกิดแบบว่าเป็นแฟนคลับวง โฟร์ อีฟ นี่คือไม่เหงาเลยนะ
ไม่เหงา
จริง
ออกเพลงมาทุกเดือน ซึ่งนั่นคือผลส่งผลที่ดีต่อแบบแฟนคลับต่อคนฟังมากๆแบบโอ้ได้เห็นผลงานตลอดเนาะ
ดีมาก
ครับ
อือหือ
แล้วก็อันนี้เขาปล่อยมาแล้วกับ เอ็ม วี เพลงนี้ก็เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยดีกว่านะครับผม โฟร์ อีฟ Jackpot โอ
แจ็คพอต อ๋
เครื่อง
้
อ
บินมาเลยนะ
โดดร่มเหรอ่ะ
อ๋อเขาเป็นไอ้นี่นี่ X พับ จี Mobile อ่า
อ่า โอ
วู้
้
เห็นหน้าสวยมาก
อ๋อชุดมันเป็นมีความลายทหารปะ
เออชุดทหาร
ใช่ใช่
ลายชุดพรางใช่ไหม
ลายพรางเออลายพราง วู้ตาออม
อู้ตาออมแบบแซ่บมาก
นี่สีผม
โอ้โหพัน
สีผมพันโอ้โห
สุดยอด โอ้ยอยากได้บ้างอ่ะแป้งตลอดกดนะ
โอ้โหโจลิน
โอ้โจลินเท่มาก โอ้ไม
โอ้โหน้องไมค์
่ โอ้สีผม
โอ้ชอบบีทเพลง
อาอายจริงน่ารัก
อุ้ยชุดละอายน่ารักจัง
โว้
โอ้
เออ วู
โอ้้ อ่า
โอ้
ฝึกฝึกฝึก
น้องฝ้าย
โอ้สวย
อู้
น้องพันคือแบบว่าสวยมาก อ่ะฝ้ายมา
ว้าวอุ้ย
ว้าวนี่ชุดหนึ่ง
โอ้ชุดหนัง
ฉากสวยมาก
จริงอันนี้คือน่าจะแบบลงมาแล้ว จากเครื่องบิน
ใช่
โอ้
โอ้โห
No more safe zone
โอ้โห ฉันชอบชุดนี้มากเลยอะ
เนาะ สวย
โอ้ยข้างข้าว
เออเป็นค้างคาว
ว้
ว้
ชอบดนต
า
าว
รีท่อนนี้จัง
โอ้ท่อนท่อนของไฟเท่มาก
อุ้ยชอบดนตรีจัง
โอ้ อ่า ไม่คิดว่าจะได้เจอคนน่ารักอย่างเธอนะ
อ๋อ มันเลยเป็น JACKPOT
อ๋อ
<laughs> เออ
ไง เหมือนหาพิกัดอยู่
เวลากัน อ่า chicken dinner
ชิคเก้นดินเนอร์ด้วยเออ
โอ้
สวยนะสวยมาก
สวยมาก เออท่อนนี้พอจัง โอ
ชอบ้ไฟด้วย
อาอายโอ้แล้วสองคนร้องต่อกันดีมากเลย
เนาะไฟใช่ไหม เออ
โอ้
ว้าว
ใครอะใคร
ใช่
อ้าวยังไม่เห็น
อย่าไปเห็น
แอปเปิลไออันนั้นเขาเรียกว่าอะไรสวนอีเดนป่ะเออ
ส่วนอีเดนปะ
สวยเดน
อีเดน
เออ น้องแท
โอ้ยน้องแท
น
น
โอ้แดนเบกเหรอ
แดนเบรก
โอ้โอ้เออ
โอ
ท่า
้
เออ
ท่าบูมาก
โอ้โหโอ้
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
ตายแล้ว
อันนี้อะไรอดัมด้วยเนี่ย
โอ้ อดัมปะ
หน้าดำ โอ
โอ้้
โอ้ย
โอ้ยวีสวยมาก
สวยมากสวยมาก
แซบ
อ่า
อ้าวมีต่อวะ
อย่าเห็นเกมแอปเปิล
นี่ไงแอปเปิล
โหน้องแทดหล่อมากเลยอะ
น้องแทนหล่อมาก
จริง
สาวๆแบบคอยยืนมอง JACKPOT นะ
เออ JACKPOT ไหม
ที่ได้เจอคนน่ารักอย่างเธอ อู
โอ้
งำ
งาม
<laughs>
โอ้โหปรบมือก่อน
สุดยอด
ขอปรบมือให้กับ เอ็ม วี ก่อน
ผลงานผลงานชิ้นเลิศจริงๆ
เอ็มวีสวยมาก
ถูกตั้งแต่ดูมา เอ็ม วี เพลงนี้น่าจะแบบ
เนาะน่าจะแบบลงทุน
สวยสวย
ลงทุนไปเยอะมากๆแล้วอะแต่ว่ามันมันสวยเนาะ
แล้วก็อืมสวยมาก ใช่ ซี จี อะไรเอ่ยดีมากเลยอ่ะ
สวยสวยมากเลยอะ ยิ่งยิ่งช่วงซีนหลังที่แบบตัดไปเป็นเข้าสวนอีเดนอะ
เป็นส่วนอีเดนเนาะ
อืม
โอ้โหสวย
สวยมาก
สวย
มากเขาไม่รู้เขาไม่รู้ว่าเขาเซตกันยังไงนะแต่แบบว่าสวยมากแบบทั้งสีทั้งแสง
เออมัน
อืมแล้วก็ใส่เอ
อะไรอะเนาะ
สีสัน
ฟเฟกต์แบบว่า ซี จี ข้างหลังอะไรเงี้ยสวย
เออสวยมากสวยมากแล้วก็มีเซอร์ไพรส์ด้วยเออน้องแทดม
ครับ น้องแท
ใช
ส
า
่
ก็รับบทน่าจะเป็นอดัมแหละ
น่าจะอดัม
อดัม
เอออยู่ในสวนอีเดนอะไรอย่างเงี้ย
ในส่วนอีเดนนะมีงูมีแอปเปิลอะไรอย่างงี้เออ
เออชอบการแต่งหน้าของน้องแทดนะมันมีความแบบเหมือนแบบฝรั่งฝรั่งหน่อยๆนะ
อ่าฮะใช่ใช่
อ่าอ่าใช่
เนาะหล่อมากหล่อมากจริงแต่ทีนี้พูดถึงเรื่องเพลงก่อนชอบเพลงเนี่ยฟังเมื่อสักครู่เนี่ย beat
อืมเป็นมีความ
beat มัน
อี ดี เอ็ม มีความแบบ
อ่าใช่มี
เออ
เป็นเบสหนักๆเอ่อความตึบมีมีดนตรีแบบเหมือนมีดนตรีอะไรสักอย่างตึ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 งเออ
หนักหนัก ตึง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 ใช่ปะ ฟังแล้วเป็นแนวแบบว่าละตินปะละตินหรือ
อาจจะเม็กเม็กซิกันเม็กซิโกอะไรอย่างเงี้ยปะ
เออไม่เออไม่ใช่ไม่ใช่โกะ
อืม
เออ
เสียงเหมือนไอ้ที่เขาชอบดีดกีตาร์แบบนั้นนะเราไม่เราไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไรนะ
เอออะไรอย่างเงี้ย
นะฮะ
เสียงแบบอย่างนั้นอะ
อืม
แต่พอฟังแล้วแบบอู้หู
อืมมันเหมือนเป็นการยกระดับเพลงขึ้นมาอีกระดับหนึ่งแล้วแบบการ
ยกระดับเลยอะ เออ
sound การอัดเสียงเนี่ยก็คือแบบ
อืมสไตล์การร้องอะไรอย่างเงี้ย
น้องสไตล์การร้องดีท่อนแต่ละคนที่ร้องต่อกันคือชอบท่อนของ
อืม ที่เป็นอ่าแฮนนาปะแล้วก็
อ่า อ่าใช่ที่เราชอบเรียกท่อนร้องนะท่อนนั้นว่าทอรารา
ด้วยอาอาย ทรราชก็คือ
อ่า
เออ
เป็นท่อนที่แบบส่ง
ท่อนส่ง
ท่อนส่งแบบ
ก่อนฮุกปะอ่า
เออก่อน
อ่าแล้วเป็นสองอันนั้น
นั่น ก่อนฮุกเลยก่อนฮุกหลังสุด
เอ้ยไม่ก่อนก่อน
เอาก่อนฮุก
เออเออเออ
เออ
ใช่
เป เป็นก่อนหลังสุดอะไรเงี้ยเออชอบท่อนนั้นมากท่อนนั้นเพราะอืม
ที่เป็นเหมือนว่าเป็น vocal อะเนาะ ร้องต่อเป็น pattern กันมาอะไรอย่าง เงี้ย
rap line ก็ดีเออ
อืม
เออโหดีชอบชอบ
สวย
สวยมาก
ชอบหมดเลย
เสื้อผ้า costume ชุดสีดำสวยมาก
จริง เมื่อไอตอนแรกที่อยู่บน
เครื่องบินใช่
เครื่องบินน่ะก็เป็นชุดลายพรางสีเหลืองนะ
อืม ใช
สีสี
่
ก็ก็เป็นแนวคอนเซปต์ของอ่า
เหลือง
พับจี
อ่ะฮะ
Mobile นี่แหละ
ใช่อัน
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยอันนั้นก็สวยแล้วนะพอตัดภาพเป็นชุดชุด
นั้นสวยสวยชอบ
เนาะตอนลงมาอยู่ข้าง
หนัง เออ
หนังแก้ว
ล่างแล้วอะไรเงี้ยเออ
หนังแก้วสี
<laughs> โอ้โห
สีดำเพิ่มความเซ็กซี่
ดำแบบ
เปรี้ยวมาก
เข้าไปอะไรเงี้ยอืม
แล้วมันมีแบบ detail ตรงชุดด้วยอะ
ใช่
ยังยังมีน้องอ่าอ่าน้องตาออมที่เป็น
ตาออม
อ่ะ
เหมือนเป็นแบทแมนอะ
อ่ะ อ่ะฮะ
อ่าใช่เป็นข้างข่าว
ตรงเลยใช่ไหมเออเท่มากเท่มาก
เท่มากฉาก
ใช่
จริงนะ
นั้นแบบว่าทุกคน fierce มาก
จริง
สวยมากแต่งหน้าสวยมาก
แล้วก็แบบเน้นเครื่องประดับของแต่ละคนอะไรอย่าง
น้อง อ่าใช่
อืม
นี้
น้องพันธุ์ผมสีแดงแรงฤทธิ์ของจริง
ผมสีแดง
แซบแซบเวอร์
คือก่อนหน้านี้ก็จะเป็นแบบสีน้องอะทำผมมาแล้วเป็นเป็นสีแบบสีสีขาวใช่ไหม
อ่ะฮะ
อ่าอะไรอย่างเงี้ยกัดผมมาอะไรอย่างเงี้ยแล้วมารอบนี้คือทำเป็นสีแดงแบบ
เป็นสีแดง
แดงแดงแป๊ดเลย
หูยิ่งเข้ากับน้องแบบ แบบมากๆเลยอ่ะ
น้องมันดูแบบเฉี่ยวดูอะไรเงี้ย
ใช่
เออจริงๆนะนะครับแล้วก็มีเรื่องท่าเต้น
เออ ครับ
ช่วง dance break โอ้โห
แดนเบรกโอ้โห
ล้มลุกคลุกคลาน <laughs> อีกแล้ว
เมื่อกี้ กิฟถึงก็บอกว่าตายแล้วตายแล
ตายแล้
เอ
้วเพราะว่า
ว
อแบบ
ส่วนมากจะส่วนมากจะเป็นท่าล่างเออเขาจะ
อ่า
อ่าเป็นเป็นท่า
เรียกท่าล่าง
ใช่เป็นท่าล่าง
ล่าง ก็คือใช้เน้นๆการเต้นแบบเหมือนนั่งเต้นอ่ะ
เออ เต้นที่เอ่อบนพื้นอะไรอย่างงี้
ใช่
เออประมาณนั้นแต่มันบูเด้อแต่
เอออะไรอย่างงี้
บูบูดิ
ก็
โบตอนตวัดขามาวับ
ใช่ตอนตะวัน
วับแต่ด้วยศักยภาพของทั้งสาวๆทั้งเจ็ดคนเนี่ย
ทำได้ฉัน
ทำได้อยู่แล้ว
ชิลชิลอยู่
ทำได้
เรื่องเต้นนะเราไม่เคยห่วงกับ
แล้ว
4EVE อยู่แล้วไม่ว่าจะท่าอะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าจะแบบบูแค่ไหนก็สู้สุดใจแล้วทำออกมา
สู้สุดใจ
อืม
แบบทำออกมาแบบอย่างดีอะชอบอะ
ชอบมาก
ทำไมชอบเพลงนี้จังเลยวะชอบแบบชอบชอบชอบจริงๆ
เนาะชอบทุกอย่างเลยชอบแบบ เอ็ม วี ชอบเพลงชอบ costume ชอบมาก
เออคือโดยรวมทั้งหมดมันออกมาแบบ
ใช่ ลงตัว
เนาะ
ลงตัว perfect อะ
อืม
ชอบว่ะชอบจริงๆก็อย่าลืมใครชอบอะไรก็เยอะก็อย่าลืมไปปั่นวิวเพลงนี้เยอะนะ
ครับ
ใช่แล้ว
กับ เอ็ม วี เพลง JACKPOT จากเจ็ดสาววง 4EVE นะครับผมโอเคแต่นี้ก็จบแล้วสำหรับ Reaction กับเพลง JACKPOT จากวง 4EVE นะครับผมก็หวังว่าจะ enjoy แล้วก็สนุกไปด้วยกันนะครับก่อนจากกันไปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับแล้วก็ฝากแท็ก IPOND TV ใน Twitter ด้วยนะครับสำหรับวันนี้พวกเราสามคนก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วก็ไปเจอใหม่ทีนึงกับ Reaction ในคลิปหน้านะครับผมวันนี้ไปแล้วนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ